ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องธุรกิจกับแฟชั่น
ทุกคนก็รู้ว่าวุ้นขายเพชรใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในเครื่องแต่งกาย ถ้าไม่มีเครื่องประดับบนร่างกาย ทุกคนไม่มั่นใจ ปกติอะตอนนั้นนะ เป็นคนใส่กระโปรงสั้นมาก ไม่ได้อะเดี๋ยวฉันไม่เจอลูกค้าลูกค้าแบบไม่เชื่อใจฉันเลย มันคือการ represent ตัวเอง มันไม่ใช่ investment แบบรายการวันนี้สวัสดีนักลงทุนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวุ้นนะวุ้นวาสนาเหมือนเดิมนะ วันนี้อาจจะดูทางการนิดนึงเกรงๆนิดนึงอะไรเงี้ย
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องธุรกิจกับแฟชั่น
คือคราวที่แล้วเราคุยเรื่องธุรกิจ 100% วันนั้นที่ไปย้อนดู EP อ่ะไม่ได้ใส่เครื่องประดับไปเลยนะ อยากให้ทุกคนโฟกัสธุรกิจ
แต่ครั้งนี้คือธุรกิจและแฟชั่น
ค่ะ คือด้วยความที่ธุรกิจของเราอะค่ะมันเป็นธุรกิจเครื่องประดับเนอะทุกคนก็รู้ว่าวุ้นขายเพชรใช่ไหมคะซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในเครื่องแต่งกาย แน่นอนมันโดยตรงมันเหมือนมันรวมสองอย่างเข้าด้วยกัน มันก็เลยเป็นการรวมกันที่แบบมันลงตัวพอดีมากอะไรเงี้ย จะมีคนที่แบบเหมือนดูมาตั้งแต่เด็กอะทุกคนดู Gossip Girl ว่าเกิดทันปะ
ดูค่ะดูค่ะ
มันก็จะมีแบบแบลบาดอปะเราก็จะชอบคนนั้นใน character ในเรื่องนั้นเพราะเรารู้สึกว่าเขาน่ารักแบบเขามีความแบบไม่รู้อะมันก็ไม่ได้ดีร้อยแล้วก็ไม่ได้ร้ายอะไรเงี้ยแล้วก็มีความแต่งตัวสวยแล้วก็มีความรักซู
มีความแบบ bad bitch นิดนึง
อันนั้นน่ะมันเป็นจุดที่แบบมันเอฟเฟกกับชีวิตมันมากมันเหมือนมันเข้าไปในสมองตั้งแต่เด็กอะแล้วเราก็มองตรงเนี้ยเป็นแบบว่าเราอยากโตขึ้นมาเป็นผู้หญิงแบบนี้วุ้นว่ามันเกี่ยวนะมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแรงบันดาลใจให้เราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าเป็นคนโชคดีเป็นคนมีหัวสองอย่างโดยบังเอิญก็คือเป็นคนชอบค้าขายตั้งแต่เด็กคุณพ่อคุณแม่ค้าขายอะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบค้าขายตั้งแต่เด็กแต่ว่าก็เป็นคนชอบแฟชั่นมาตั้งแต่เด็กคือจำได้นะว่าตั้งแต่อายุ15ที่แบบกระเป๋านักเรียนรุ่นเรามันจะกระเป๋านักเรียนแบนๆป่ะต้องแบนอ่ะต้องแบบห้ามพกอะไรไปเยอะอะไรเงี้ย
ที่ ที่มันเอาไปหนีบอะนะ
ใช่ต้องหนีบต้องหนีบอะไรเงี้ยก็จะถือพกหนังสือไปเล่มเดียวไปโรงเรียนนะคือหนังสือ L
อ๋อ
<laughs> คือหนังสือเรียนไม่พก
ไม่เอาพกนิตยสาร
มันเหมือนใจเราแบบชอบแล้วทุกเดือนอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเก็บเงินค่าขนมแล้วก็ไปหนังสือเพราะว่าสมัยก่อนในหนังสืออะแล้วมันจะมี tester ของน้ำหอมอะที่มันจะแนบมาแล้วเราก็ชอบอันนั้นไงเราก็รู้สึกว่าเราอะอยากได้หนังสือ magazine แล้วก็เอามาแบบเอามาดมที่โรงเรียนอันนี้ดูแปลกวะ
ไม่แปลกไม่แปลกเพราะว่าคนเขาชอบกินหนังสือ
ใช่ชอบกินหนังสือแล้วก็เอามาที่โรงเรียนแล้วก็เอามาดูอะไรเงี้ยมันก็เลยตั้งแต่ตรงนั้นนะจนโตอ่ะเหมือนใจเรารู้อ่ะว่าเราชอบมากๆมันแยกระหว่างแบบ passion กับความชอบอ่ะ
อืม
passion มันคือความแบบหลงไหลอ่ะแต่ความชอบคือชอบขายของมันก็เลยรวมกันพอดีพอดีอะไรเงี้ย
อืม
คือจะเล่าย้อนก่อนว่าไม่ใช่ว่าแบบเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกคือเคยสูญเสียความเป็นตัวเองตอนแรกๆเลยนะตอนที่เริ่มธุรกิจเลยตอนนั้นเราอายุน้อยตอนที่เริ่มขายเพชรอะค่ะอายุประมาณแบบ30ต้นๆคือมันก็เด็กมากถ้าเทียบกับธุรกิจเพชรอะมันเด็กมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะกลัวลูกค้าไม่เชื่อถือเราจำได้เลยตอนนั้นนะ self-portrait อะกำลังดังคือมันจะไม่ได้ชราขนาดนั้นนะแต่มันก็ไม่ใช่วัยเราตอนนั้นอะไรเงี้ยปกติอะตอนนั้นนะเป็นคนใส่กระโปรงสั้นมากสั้นแบบสั้นจี๊ดเลยอะ
อืม เออ
แล้วก็แบบไม่ได้อะเดี๋ยวฉันไม่เจอลูกค้าลูกค้าแบบไม่เชื่อใจฉันเลยก็คือซื้อกับแบบเดรสอะที่เป็นลูกไม้แล้วก็ความยาวประมาณเข่าอะ
อ่าเรียบร้อย
ซึ่งไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะบอกเลยแล้วก็ซื้อกระเป๋าจระเข้ซึ่งตอนนั้นอายุแค่30กว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องใช้กระเป๋าจระเข้ป่ะก็ซื้อแล้วก็แบบเหมือนจริงๆแบบทำยังไงก็ได้ให้ฉันดูภูมิฐานอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไปแบบภาพลักษณ์อย่างนั้นซึ่งลูกค้าก็ประทับใจนะแต่ก็ทำได้ประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ไหวละขอกลับไปใส่กระโปรงสั้นเหมือนเดิมแบบก็แต่งตัวเปรี้ยวแล้วก็แค่รู้สึกว่าหนึ่งอ่ะเราเป็นคนแต่งตัวเปรี้ยวแต่งตัวแบบเซ็กซี่เพราะมันก็เข้ากับ character เราใช่ป่ะคะแต่เราอะกลัวว่าคนจะมองเราไม่ดีถ้าเราขายเพชรอันนี้คือปีแบบตอนเริ่มแรกใช่แล้วก็สุดท้ายถึงบอกคนเราอะถ้ามันไม่ใช่ตัวเองอะมันฝืนได้ไม่นาน
แรก
ความไม่เป็นตัวของตัวเองไง
ๆรู้สึกว่ามันไม่ใช่
คือก็รู้สึกว่ามันแบบมันเหมือน instinct มันบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันแบบเราก็อยากใส่อะไรที่เราอยากเป็นเราอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายคือพอเรากลับมาเป็นตัวเรา มันทำให้แบบคนเขาก็โฟกัสเราว่าเฮ้ยคนนี้ขายเพชรอะเขาแบบเขาเปรี้ยวจังอะไรเงี้ยมันทำให้ตัวเราอะพอเราเป็นตัวเราจริงๆมัน stand out ออกมาเพราะว่าเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีคน character แบบนี้แต่งตัวแฟชั่นจ๋าขนาดนี้แบบเขาก็เลยแบบว่าคนนี้ขายเพชรมันก็เลยเป็นแบบคำที่ลูกค้าจดจำอะค่ะก็จะรู้สึกว่าแบบคนนี้เปรี้ยวมากเลยอะคุณวุ้นแบบที่เปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มันมี character ของตัวเราเองแล้วแบบมันก็เลยแตกต่างพอแตกต่างปุ๊บคนก็สนใจพอสนใจปุ๊บเป็นที่รู้จักง่ายมันทุกอย่างมันลิงก์กันอะ หนึ่งเลยอ่ะเป็นคนที่ซีเรียสมากมาตั้งแต่เด็กเรื่องการแต่งตัวคือด้วยความที่เล่าย้อนไปก่อนว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแบบ dress well มากคือเป็นคนที่คุณพ่อก็จะต้องแต่งตัวดีแล้วคุณพ่อก็เป็นคนที่เคยเล่าในหนังสือแพรวเป็นผู้ชายที่พาคุณแม่ไปมีคุณแม่จะมีร้านตัดเสื้อผ้าประจำซึ่งคุณพ่อเป็นคนไปจิ้มแคตตาล็อกว่าแบบสั่งชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ตัดเสื้อผ้าให้คุณแม่ทุกอาทิตย์ซึ่งแบบเขาก็จะแต่งตัวดีกันทั้งบ้านมันทำให้เราอ่ะโตมาใน way แบบนั้นคือวุ้นเป็นคนแต่งตัวเปรี้ยวนะแต่ว่าวุ้นเป็นคนที่แต่งตัวตามกาลเทศะคือแบบว่าเปรี้ยวแต่ถ้าเราไปสมมุติว่าไปงานอะไรมันก็ควรจะแบบตามโอกาสของเขาแต่ว่าเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องไอ้นี้มาก dress code ของงานคือถ้าสมมุติว่ากาล่าวุ้นจะใส่ยาวคือถ้าค็อกเทลวุ้นก็อาจจะประมาณครึ่งน่องอะไรอย่างเงี้ยแต่หรือไม่ก็คือเป็น dress cocktail คือวุ้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่หนึ่งอ่ะมันคือการให้เกียรติตัวเราก่อนพอเราไปอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราอ่ะแบบมัน smooth อ่ะแบบไปแล้วมันก็แบบใช่ฉันมาถูกต้องอะไรเงี้ยสองคือมันเป็นการให้เกียรติงานเขาเพราะว่าเวลาเราไปงานนะคะคือถ้ารู้จักกับช่างแต่งหน้าวุ้นหรือทุกคนที่อยู่รอบตัววุ้นนะจะรู้เลยว่าวุ้นเป็นคนอ่านทุกบรรทัดเลยว่างานที่ไหน อะไรยังไงแล้วแบบอันนี้ขอไม่ไป อันนี้ขอแบบต้องไปเพราะความเกรงใจ หรือว่าต้องไปเพราะความเต็มใจ หรือว่าไปเพราะเพื่อแบบจำเป็นต้องไปเพราะมันคือธุรกิจอะไรเงี้ยเราค่อนข้างที่จะแยกแบบเลือกเยอะมาก เราเลือกแล้วมันเหมือนเราไปด้วยความตั้งใจแล้วอะพอตั้งใจปุ๊บเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่แล้วเวลาคนเจอเราเขาก็จะประทับใจเราอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือมันแบบ represent ตัววุ้นอะวุ้นไปใน vvsgems ใช่ไหมคะวุ้นเป็นเจ้าของ vvsgems เราเป็นเจ้าของร้านเพชรอะเราจะไปแบบงงๆแบบโป๊ะๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะคือใครเชิญวุ้นไปงานมันกลัวเลยวุ้นใส่เพชรไปเต็มมากเลยต้องบอกว่าในความโชคดีของเราอะค่ะทุกอย่างในชีวิตเราอะมันลิงก์กันหมดอาชีพการงานความชอบไลฟ์สไตล์ background วัยเด็กอะไรทุกอย่างมันเหมือนมันมาเรื่องเดียวกันมันก็เลยเป็นตัวเราที่แท้จริงที่เราไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะต้องแบบฉันจะต้องทำแบบนี้ฉันจะต้องเป็นแบบนี้คือมันไม่ใช่มันคือวุ้นน่ะเป็นตัววุ้น 100% เหมือนที่ทุกคนเห็นหน้ากล้องอะคือวุ้น 100% เลยอะมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ถ้ามัน formal มากจริงๆนะคะสมมุติว่าต้องไปเจออะไรก็มีสูทแต่ฉันก็ต้องแบบสูท Balenciaga <laughs> ที่เรา unbox กันนะสูท Versace แบบให้มันมีอะไรที่มันอย่างน้อยให้มันเป็นแบบแฟชั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าจะสูทเลยแบบที่มันไม่มีอะไรเลยมันก็ไม่ใช่ตัวเราอะไรเงี้ยก็อาจจะ adapt ด้วยโอกาสแล้วก็ใส่ความเป็น
เราเข้าไป
เราลงไป ถามแบบไม่ได้ขายของเลยนะเพชรพูดไปอาจจะไม่เชื่อเพราะว่าวุ้นขายเพชรไงแต่ว่าสมมุตินะถ้าวุ้นถอดทุกอย่างเนี่ยเพชรทุกอย่างที่ใส่บนตัวออกนะทุกคนจะเห็นเลยว่าความสวยงามบนตัววุ้นมันน้อยลงไปเยอะเลยนะมันไม่ได้หมายถึงตัวเราไม่สวยนะตัวเราอ่ะมัน represent ตัวเราได้เครื่องประดับอ่ะเป็นของที่แปลกนะคะเหมือนจะไม่จำเป็นแต่ว่าจำเป็นมากเพราะว่าก่อนที่วุ้นจะขายเพชรอ่ะวุ้นก็รู้สึกนะว่าแบบคนจะซื้อเพชรเยอะหรอแบบมันไม่รู้คือในความรู้สึกเราเราคิดว่ามันแคบอ่ะมันนิชอะไรเงี้ยแต่พอมาขายจริงๆอ่ะเชื่อมาลูกค้าวุ้นอยู่ทุกวงการทุกอาชีพทุกอายุทุกวัยคือมันแปลว่าทุกคนน่ะรู้สึกว่าถ้าไม่มีเครื่องประดับบนร่างกายทุกคนไม่มั่นใจวุ้นพูดกับลูกค้าตลอดแหวนวงนี้นะวุ้นใส่ตลอดแบบทุกวัน10เป็น10 ปีนะคะเพชรเป็นของแบบหนึ่งในไม่กี่อย่างที่ยิ่งบ่อยคนเจอเราซ้ำๆบ่อยๆเขาจะรู้สึกว่าเขา value มากเขาจะรู้สึกว่าเขาจากที่เคยเฉยๆอาจจะไม่ได้เอะใจแบบไม่ได้คิดอะไรยิ่งรู้สึกว่าแบบอยากได้พอบ่อยๆนะคือเพชรเป็นของที่วุ้นว่าหนึ่งอ่ะหารเป็นการใช้งานอ่ะมันคุ้มค่ามากสมมุติว่าในอนาคตเราแก่หรืออะไรใช่ไหมคะเราส่งต่อให้แบบลูกหลานเราได้อะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่มันแบบ forever จริงๆอ่ะ กระเป๋
กระเป๋าอะไร
าจระเข้ทุกคนก็รู้ว่าวุ้นชอบใช่เพราะว่าเป็นคนชอบหนัง
จระเข้เลย
exotic แล้วด้วยความที่เราขายเพชรการที่เราใช้อะไรที่มันเป็นหนัง exotic อะมันจะทำให้ดูเราดู elegant ขึ้นมันก็จะทำให้ดู ตัวเราอะดูมี value ขึ้นเวลาไปไหนมันก็สง่างามใช้คำนี้ดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นอะวุ้นมองว่ามันส่งเสริมภาพลักษณ์ในการทำธุรกิจของเรากระเป๋าอะค่ะวุ้นก็จะแบบเลือกกระเป๋าที่แบบคลาสสิกคือก็ทุกคนก็รู้เนอะก็ Hermès อะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่กับเราไปได้ตลอดมันไม่มีเอาแล้ววุ้นก็เลือกสีดำบักเงินวุ้นชอบบักเงินเพราะมันเข้ากับเพชรก็อะไรที่มันใช้ไปได้ยันลูกบวชอะค่ะอันนั้นอะมันก็จะเป็นของที่มันหนึ่งมันเป็นการลงทุนเรื่องภาพลักษณ์ของเราอาจจะมันแล้วแต่อาชีพนะวุ้นบอกก่อนว่าวุ้นไม่สามารถตอบแทนทุกคนได้บางคนไม่ได้แคร์ไม่จำเป็น
แต่อาชีพเราแบบว่า
แต่อาชีพเราอะมันคือการ represent ตัวเองคือไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใช้ก็ยิ่งสวยงามอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือถ้าสมมุติว่าเราเบื่อหรือเราแบบไม่ใช้แล้วหรือว่าแบบเออฉันไม่เอาเราจะขายมันก็ขายเป็นเงินได้ไงคะโอเคมันอาจจะณ moment นั้นมันอาจจะขาดทุนหรือมันอาจจะกำไรแต่กำไรมันน้อยกว่าขาดทุนอยู่แล้วแต่อย่างน้อยมันก็ยังเป็นเงินกลับมาได้หลักๆอ่ะมันคือเราได้ใช้น้องไปทำงานไปอะไรเงี้ยหาเงินแล้วก็สมมุติว่าเราเบื่อแล้วเราไม่เอาน้องแล้วไม่รักน้องแล้วอะไรเงี้ยเราอยากจะเอาเงินไปลงทุนอย่างเงี้ยมันก็ขายได้ก็เปลี่ยนเป็นเงินก้อนได้อะไรเงี้ย ก็มีนาฬิกา
จะเป็นอะไร
มันเป็นของสากลที่ทุกคนเข้าใจเนอะผู้หญิงผู้ชายก็ชอบนาฬิกาหมดอะไรเงี้ยก็คิดว่านาฬิกาน่าจะเป็นสากลกว่ากระเป๋าเพราะผู้ชายไม่ได้ใช้กระเป๋าอย่างที่สองก็กระเป๋าก็เลือกที่แบบคลาสสิกเลือกที่เราคิดว่าเราได้ใช้คุ้มถ้าบางคนอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ exotic ก็สีดำธรรมดาคลาสสิกใช้ไปเลยใช้ไปได้ตลอดกาลแล้วก็สุดท้ายก็เพชรค่ะเพชรไม่ได้พูดเพราะขายพูดเพราะมันคือเพชรอะเป็นของที่มันก็เหมือนนาฬิกาเอาจริงๆมันเป็น way ประมาณนั้น วุ้นก็เก็บทองวุ้นก็ไม่ได้เก็บแค่เพชรนะแต่ว่าทองต้องบอกก่อนว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตเราเป็นแบบไหนทองที่วุ้นซื้อเพื่อลงทุนก็จะเป็น gold bar เป็นทองแท่งคือการลงทุนกับตัวเองการลงทุนกับทรัพย์สินการลงทุนกับเงินการลงทุนมันมีคำที่มันลงลึกไปกว่านั้นมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องการลงทุนกับเครื่องประดับก็ยังเป็น3อย่างนี้ทองสำหรับวุ้นด้วยไลฟ์สไตล์ของวุ้นก็คงไม่ได้ใส่ถ้าอยากจะลงทุนแบบว่าสมมติสภาพคล่องสูงมากเลยแล้วก็ฉันไม่ได้ใช้ฉันไม่ได้ซีเรียสก็ซื้อทองก้อนทองก้อนแน่นอนมันสภาพคล่องสูงมากแล้วซื้อวันนี้เดินเข้าไปขายได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ไงมันไม่ได้ใช้ของที่ใช้อะวุ้นบอกนี่ด้วย nature ของทุกอย่างในโลกก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของโลกนิดนึงจะเอาแบบใช้ด้วยรวยด้วยแบบทุกอย่างด้วยอะมันคงเป็นไปได้ยากเพราะว่าเวลาเราใช้ของอะไรมันก็จะมีการสึกหรอมีการแบบเสื่อมมีค่าเสื่อมอะค่ะภาษาธุรกิจก็คือค่าเสื่อมเพราะฉะนั้นถ้ามันมีค่าเสื่อมมันก็เป็นไปได้ที่ความเสื่อมมันจะขาดทุนนิดหน่อยหรือขาดทุนเยอะหรือว่าถ้าโชคดีแบบความเสื่อมนั้นถึงมันจะเสื่อมแต่ราคามันขึ้นไปเยอะก็ยังได้กำไร ได้แน่นอนถ้าสำหรับวุ้นนะคะ ได้แน่นอนเพราะว่า 1 แฟชั่นเป็นความชอบ 2 ธุรกิจเป็นชีวิตเรา เราเอาความชอบของเรามาทำให้แบบมาใช้ชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราแบบมีงานที่เราชอบ อาจจะไม่ได้ชอบมากที่สุด แต่ก็ไม่ได้ฝืนตัวเองขนาดนั้น แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้อะไรเงี้ยวุ้นมองว่ามัน blend กันได้แล้ววุ้นก็โชคดีมากๆ อย่างหนึ่งคือเราได้ทำธุรกิจอะไรที่มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับความชอบของเรา แล้วก็ที่สำคัญคือแบบ vvsgems อะค่ะคือภาพลักษณ์ของ vvsgems อะคือไลฟ์สไตล์เป็นเพชรที่เป็นไลฟ์สไตล์คือถ้าคนรู้จักวุ้นก็จะแบบว่าเฮ้ยพี่วุ้นแบบหนูชอบ Eternity ที่เห็นพี่วุ้นใส่ตลอดเลย คือตัววุ้นเองอะวุ้น represent ของของวุ้นเองได้ เพราะเราใส่จริงๆ เพราะฉะนั้นนะ vvsgems คือเพชรที่เป็นไลฟ์สไตล์คือสิ่งที่วุ้นแบบต้องการคือลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็ได้ใส่เห็นลูกค้าใส่คือความสุขของวุ้นเพราะฉะนั้นนะคือถ้าแบบคิดว่าอยากได้เพชรที่เอาไปใส่แบบทุกวันแล้วก็ไป mix and match ให้การแต่งตัวสวยขึ้นน่ะวุ้นคิดว่า vvsgems คือจุดที่แข็งที่สุดของไลฟ์สไตล์ที่เป็นเครื่องประดับเพชรแท้นะคะ คือที่สำคัญที่สุดอะค่ะที่เราคุยกันมาทั้งหมด แล้วก็ในทุกๆ EP ที่เราคุยเนาะตั้งแต่วันแรกที่เราทำธุรกิจมา เราอยากให้รู้สึกว่าเพชรอะเป็นหนึ่ง option ในการซื้อเครื่องประดับพอทุกคนนึกถึงเครื่องประดับก็จะนึกถึง costume ใส่เล่น นึกถึงอะไรที่มันคิดว่าไม่แพงแล้วก็จะได้แบบใส่ถ้าเราไม่ได้มีกำลังเยอะ แต่จริงๆแล้วเพชรอะที่วุ้นบอกว่าวุ้นทำแรกๆเลยเพื่อใส่ราคาใส่อะไรให้ทุกคนเห็นว่าหลักหมื่นมันก็มีลูกค้าจะเห็นเลยว่าเฮ้ยจริง ๆ หลักหมื่นลูกค้าสามารถซื้อเพชรแท้ได้ เพราะฉะนั้นน่ะตรงนี้มันจะเป็นอีกหนึ่ง option ที่ดีกว่าให้คนที่ชอบเครื่องประดับแล้วว่าซื้อเป็นเพชรดีกว่า เราทำให้ตรงนี้มันเข้าถึงผู้หญิงได้ง่ายขึ้นเพราะเมื่อก่อนเพชรมันไกลตัวมากๆเลยนะคะ คนแบบว่าพอพูดถึงเพชรอะแบบ instinct คนจะแบบหลักล้านทันทีอะไม่มีใครเชื่อว่าเพชรมีหลักหมื่นอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนะคือเราอาจจะด้วยความเราอยู่ในวงเนี้ยเราก็มองไม่ถึงใช่ไหมแต่พอเราฟังเสียงคนอื่นเยอะๆว่าอุ้ยหลักหมื่นเองเหรอคะแบบ5-6
ความคิดเลย
หมื่นเองเหรอแบบ70,000เองเหรอแหวนเพชรเพชรแท้หรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกใช่ค่ะเพชรแท้แบบหลักหมื่น คือเรารู้เลยว่าคนที่เขายังคิดว่าเพชรแท้มันไกลตัวแล้วมันแพงมากอะคือเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าวุ้นสามารถบอกแบบเอา vvsgems เนี่ยเข้าไปถึงทุกๆคนได้ แล้วให้ผู้หญิงทุกๆคนนะรู้ว่าจริงๆเราสามารถใส่เพชรแท้ได้ โดยที่ทุกคนมีกำลังซื้อได้ แล้วก็มีเพชรแท้ใส่อะมันก็จะทำให้ผู้หญิงได้ใส่เพชรกันเยอะขึ้นง่ายขึ้นเลยแล้วก็ที่สำคัญแบบอะค่ะแบบก็จะเป็นแบบที่ง่ายๆแบบ everyday look ไม่ได้แบบเพชรจะต้องแบบ300กะรัตออกไปแต่ก็มีอันถ้าอยากซื้อก็มีขาย จริงๆแล้วเพชรอะค่ะมันก็มีแบบหลายแบบมากแบบที่วุ้นใส่เนี่ยมันใส่ everyday look ได้เลยนะ มันมีเล็กกว่านี้นะวุ้นติดใหญ่ใส่ใหญ่ เพราะฉะนั้นน่ะคือลูกค้าก็คือเลือกได้เลยว่า อยากจะใส่แบบไหนแบบอยากจะซื้อแบบรอบวงเล็กๆ หรือว่าต่างหูติดหูเล็กๆอะไรเงี้ยต่างหูพวกประกบก็ใส่ง่ายค่ะ มันก็จะแบบว่าไม่กี่หมื่นอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นคือมันมีเยอะแยะมันไม่ได้แบบโหต้องเม็ดละ1 ถึง 2 3กะรัตอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะมันมีมากมายหลายแบบลองเข้าไปดูใน IG ร้านก็ได้ อันนี้อาจจะดูแบบว่า แนะนำแต่ว่าเป็นแนะนำเรื่องการลงทุนจริงๆการลงทุนในการที่ถ้าเราจะเสียเงินอะเสียเงินยังไงให้มันคุ้มค่าอย่างนี้ดีกว่าไหนๆก็จะต้องเสียเงินแล้วอาจจะไม่ได้ลงทุนแบบ investment แบบว่าเพื่อที่จะแบบมันไม่ใช่ investment แบบรายการวันนี้สวัสดีนักลงทุนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะแต่ว่าคือเป็นการ invest กับของที่เราอยากจะซื้อเราก็ซื้อเพื่อที่จะให้คุ้มค่าเงินที่เสียไปมากกว่า สุดท้ายนี้นะคะธุรกิจอ่ะมันมีได้หลายรูปแบบแหละเนาะแต่ว่าหลักๆก็อยากให้ทุกคนนะลองเลือกธุรกิจที่ตัวเองชอบแล้วก็อาจจะไม่ได้แบบธุรกิจจ๋าก็ได้เป็นเริ่มจากความหลงไหลเริ่มจากงานอดิเรกเริ่มจาก passion อะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆพัฒนาให้มันเป็นรายได้เป็นเงินอะไรเงี้ยมันเริ่มจะเป็นรายการธุรกิจแล้ว <laughs> คือต้องบอกเล่าย้อนก่อนว่าตั้งแต่เราทำมาเราอยู่กันมากี่ปีแล้วคะ2ปีกำลังจะขึ้นปีที่3เนาะจุดประสงค์แรกที่เราอยากแนะนำตัวให้ทุกๆคนดู YouTube เราอ่ะคือไลฟ์สไตล์ที่สวยงามความสุขความสนุกสนานแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ความรู้แล้วก็อยากเอาประสบการณ์ของวุ้นผิดบ้างถูกบ้างอ่ะมาแชร์ให้ทุกคนเพราะว่าหลายๆคนอ่ะที่ดูกับวุ้นมาหลายๆ EP อ่ะคอมเมนต์มาใต้ IG ว่าแบบอยากให้พี่วุ้นเล่าแบบการทำงานอยากดูใน part ที่มันแบบเพราะวุ้นรู้ว่าทุกคนเข้าใจว่าข้างหน้าที่วุ้นเอามาให้ดูอ่ะมันมีการกระทำมาก่อนมันต้องทำอะไรมามันถึงจะมีผลลัพธ์สวยๆงามๆมาให้ทุกคนดูก็เนี่ยตอนนี้เราพยายามที่จะแนะนำแล้วก็อยากให้หนึ่งเลยอ่ะอยากเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงสาวๆทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ทำงานเยอะนะถึงแม้จะแบบเป็นแม่บ้านหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็ทำงานก็คือลองหาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราถนัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาแปลงเป็นธุรกิจได้ที่สำคัญที่สุดนะคืออยากให้ทุกคนน่ะทำแล้วก็ลองค่อยๆสังเกตตัวเองว่าทำไปสักแป๊บหนึ่งชอบมากไหมถ้าไม่ชอบมากอ่ะอาจจะรีบๆปรับเพราะว่าวุ้นมองว่าสิ่งที่สำคัญกว่าเงินคือเวลาเพราะว่าถ้าเราเสียเวลากับบางอย่างแล้วเราไม่รู้ตัวเราเองอ่ะมันจะทำให้เราหลงทางแล้วสุดท้ายอ่ะพอเราลงไปลึกอ่ะมันอาจจะถอยหลังไม่ได้มันคงถอยได้แหละแต่มันก็จะเสียเวลาเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาทำแล้วลองสังเกตว่าแบบอันนี้โอเคใช่ละไปต่ออะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ก็ลองปรับดูไหมลองเปลี่ยนแนวทางดูไหมแบบเพราะสุดท้ายเวลามันทดแทนกันไม่ได้ก็อยากให้ทุกคนแบบใช้เวลานึกแล้วก็ทุกๆอย่างที่ทำแบบคิดเยอะๆว่าเอ้ยแบบเอ้ยอันนี้โอเคอันนี้ไปต่ออันนี้ไม่โอเคอันนี้เปลี่ยนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแหละสำหรับวันนี้นะคะก็อาจจะดูจริงจังนิดนึงเนาะเพราะว่าอยากให้ข้อมูลทุกคนให้เยอะที่สุดแล้วก็ใครอยากให้ทำอะไรนะคะพาไปเที่ยวไหนหรืออยากให้พาไปช้อปปิ้งอะไร
ทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูก
unbox อะไรหรืออยากจะดูแบบว่าพี่วุ้นแบบทำงานเลยได้ปะขอแบบไหนๆเล่ามาเยอะแล้วอยากตามไปทำงานเลยว่าแบบแต่เราก็เคยตามกันไปทำงานถึงฮ่องกงป่ะ
ไปเล่า แต่ว่าอาจจะมีโปรเจกต์อื่นๆหรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยวมีโปรเจกต์อื่นก็ต้องอย่าลืมติดตาม vvsgems นะคะ เพจ vvsgems วุ้นไลฟ์ทุกพุธกับอาทิตย์ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งอะไรประมาณเวลาประมาณนี้คิดจะซื้อเพชรนะคะ ถ้านึกถึงเพชรอะ vvsgems เลยนะ วุ้นแบบการันตีเลยว่าเพชรแท้คุณภาพสูงมาก แล้วก็ IG woonvarisa นะคะ ดูรูปสวยๆ ดูกระเป๋าที่พูดถึง
ไลฟ์สไต
ดูไลฟ์สไตล์ดูทุกอย่างที่แบบว่าเอ้ยถ้าเราทำงานมาแบบแล้วเรา happy เราได้ใช้เงินที่เราหามาก็เอามาแบบเราสาวๆเนอะเอามาช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็มาดูใน IG วุ้นได้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ YouTube WoonVarisa ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะ